โลกยุคของดิจิทัลแหละ โปรแกรม PEAK เนี่ยถือว่า support การทำงานของสำนักงานบัญชีมาก ๆ เพราะว่าเป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่อยู่บนระบบ Cloud ซึ่งทำให้นักบัญชีอย่างเราลดระยะเวลาและขั้นตอนการทำงานไปได้เยอะค่ะ ค่ะ ชื่อทรายนะคะ เป็นกรรมการบริษัท เอ แอล เอ Accounting ค่ะ ก่อตั้งมาแล้ว ห้า ปีนะคะ ให้บริการตั้งแต่จดทะเบียนบริษัท ให้บริการเกี่ยวกับด้านการทำบัญชี ตรวจสอบบัญชีค่ะ ธุรกิจของเราเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีชาวต่างชาติที่เยอะด้วย เป็นลูกค้าอีคอมเมิร์ซ เราอยากที่จะส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาโปรแกรมบัญชีที่ดีที่สุดค่ะ ช่วงนั้นเหมือนเทรนด์ของโปรแกรมบัญชีออนไลน์กำลังเริ่มที่จะเป็นที่นิยม เป็นช่วงเริ่มต้นเป็นยุคแรก ๆ แล้วเราก็มาเจอ PEAK อะค่ะ หลังจากที่เรา compare เปรียบเทียบตัดสินใจเลือก PEAK เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า PEAK เป็นโปรแกรมบัญชีที่ดีที่สุดค่ะ Bank Reconcile ค่ะ เพราะว่าในแง่ของสำนักงานบัญชีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความถูกต้องครบถ้วนของเอกสาร ซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบได้เลยว่าลูกค้าส่งเอกสารมาให้เราครบหรือเปล่า แต่พอมีฟังก์ชัน Bank Reconcile ของ PEAK เนี่ยค่ะหนึ่งมันช่วยให้เราได้recheck ได้ว่าลูกค้าส่งเอกสารมาครบหรือเปล่า และน้องๆในทีมเนี่ยคีย์รายการครบถ้วนหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้นะคะในโลกของเราก็คือเปลี่ยนไปเป็นดิจิตอลแล้ว โปรแกรม PEAK เนี่ยถือว่า support การทำงานของสำนักงานบัญชีมาก ๆ เพราะว่าเป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่อยู่บนระบบ Cloud สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งทำให้นักบัญชีอย่างเราลดระยะเวลาและขั้นตอนการทำงานไปได้เยอะค่ะ
Friend of Business peak account com.